ที่เราตามมาหลายรอบแต่กูยังไม่เห็นมึงเล่นสักทีเนี่ยแต่บนอยากเล่นอยากเล่นแต่กูไม่เห็นแต่สักทีเนี่ย
ก็ตอนแรกกูจะเล่นไงแต่เห็นมันมีคูณสองกูก็อยากเห็นไงว่ามันมีอะไรบ้างไงเก็ตปะ
สามเย็ดครบ มึงยิงกูกูว่าบ้านบอก
โอ้ กูไม่มีเหล็กเล่นไอ้สัตว์ กูเครียดเลย
อืม ไหน ได้โปรดเถอะอย่าเป็นอย่างที่กูคิดเลยว่ามึง nerf จริงๆอ่ะ let's go เฮ้ยโอเคยังยังยังอ๋อโอเคไอ้เหี้ยดีแล้วไอ้เหี้ย
มาดิไอ้สัตว์แม่งมีแต่ลุมไอ้เหี้ยมาดิ ไอ้ดิชุดก่อนมึงก็เหนือเข้ามาดิ โอ้ไม่กล้าไอ้เหี้ยแม่งมีเด็กไกลๆวะ
กลัวมันได้นะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็แคมป์จินทำฟาร์มแคมป์จินอยู่ได้กูเบื่อเบื่อว่ะ
อืม
ตายไอ้ควาย
เล่นไม่ได้โว้ยเดี๋ยวคนแคม
<laughs> จริงไอ้เหี้ยถ้าคุณถ้าคุณไม่ไปฆ่าคนแบบที่กูเล่นอะแบบตัวเปล่าไปหาหลอยฆ่าคนคุณไม่มีทางได้ชุดก่อนหรอกถ้ามันลอยไอ้เหี้ยเนี่ย
ก็แค่คน ก็แค่คนแคมป์แพ้มึงจะเอาอะไรวะ
โอ้มันเสียเวลาเจ
เออ
รู้
มันเสียเวลาเจแล้วมึง
รู้
มันเล่น
เดี๋ยวกูไปกับมึงด้วยมามามากูมาละไม่ไหวแล้วกูต้องหลอยหลอยแดกคนอื่นแล้วไอ้เหี้ย
มา
เดี๋ยวกูเล่นรีบ speed end game ฮะไม่ต้องห่วง
เอาหนีทำไมอ่ะฮัลโหลไอ้เหี้ยชุดเละหนังนะนี่ <laughs> ให้คุณถอยก่อนนะ โอ้โหเหี้ยคุณ ไม่เป็นไร
ลงมาให้ขึ้นมา ไปละ กูอย่าอย่ามาเล่นกับไฟไอสัตว์
โยอย่างปาเต้ร้อนอย่างกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่ร้อนอย่างกับไฟเยอร์
พี่เจ๊ก
ถ้าช่วงเวลาที่กูมีพายปุ๊บกูนั้นจะวิ่งเร็วอุ้ยเชี่ย ไอ้วะ
สวย
เฮ้ยใครโดนตีกูจะช่วยอยู่
เฮ้ยหอย
เอ้ยหอยว่ะมีคนเล่นหอย
นั่นแหละ เนี่ยนั่นแหละ ไหนดูดิเมื่อกี้บอกแอปเปิลมันโดน buff ใช่ไหม
แอปเปิลธรรมดา
อ่า
อุ้ยตรงกลางนัวจัดเลยกูจะบอกให้
เพราะว่ากูรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นนะไอ้ที่มันพิมพ์อะน่าจะเป็นสื่อถึงไอ้ดีมากกว่าไอ้เรื่องของแบบอาจจะไอ้แบบถ้าเราเข้ากิวจะมี item พิเศษก็ได้อ่ะ
ได้แล้ววะ
ไม่ใช่เหมือนเดิมสิบแปดไม่ใช่ยี่สิบห้า
เหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นของกิวหรือ item อะไรสักอย่างหนึ่ง item กิวคิดว่าเพราะมันเขียนอยู่ไอ้ตอนนั้นเห็นแวบๆอยู่ อย่าบังอาจรูปคมกูไอ้เหี้ย นั่นแหละ
เอาเยี่ยนกดิไอ้กินเดินลำคาญไปโดนหนีกลับบ้านเลยสัตว์
อังไปหมด
ใครตีบ้านว่าอยากให้รู้ในเฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยแพ้ ไอ้เหี้ยแพ้แม่งตัวไม่ห่อเหินไปเลย กูนึกว่าหนังจีนไอ้เหี้ย
ว้าย
โลอัดตัวอัดเรียงตัวเลย
เก่งมากเลยสัตว์มึงมีแค่วิ่งหนีมีนกยังวิ่งหนีกูไอ้เหี้ย
ความหวาดกลัวเป็นเหตุเนี่ย
ไม่รู้ว่าคุยอะไรสัตว์เอาหนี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 เอาเอา
โอ้ยโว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 ้ย
แค่นี้ก็หนีอะไรไอ้เหี้ย
เออไอ้ควายจริง
บ้านมึงเอาไงกันวะ เปรี้ยวไหมสัตว์ตายดิ เปรี้ยวไหมมึงอะ ตาย เปรี้ยวอะไร ฝีมือก็ไม่เท่าไหร่แท้แต่มึงห้าวจัดเลย
ไอ้เหี้ยน้องมาว่ะ
ปลาหอยเลย
เราจะ spawn kill หรือว่า end บ้านมันดีวะ
สปาวแม่งเลยดิมันนกสองตัวแม่งกากทั้งคู่ทั้งทั้งตุทุกตัวเลย
สปาว
งั้นก็เอามาก็ได้
เฮ้ยมันบอก cheater
โอเคงั้นกู spawn kill แล้วกัน ลน
ลอยลอยน้องลอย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 
ถ้าคิดว่ากูชี้จริงๆนะ
เอาหนีทำไมอ่ะ
มึงก็แพ้ตั้งแต่แรกละ ต้องบอกว่าต้องกูมีวิธีของกูตึ๊ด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 
ระวัง
ตึ๊ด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 
ไอ้เหี้ยน้ำเงินเนี่ยตายยัง
ตายละ
เก่งเหรอไอ้ในสัตว์
อุ้ย ไอ้เหี้ยพร้อมกันว่ะไอ้สัตว์เอ้ย นี่ไปละ
ยวดดำใช่มึงโคตรโง่เลยวะพวกมึงอะ
ไอ้แต่ไอ้เหี้ยนี่โง่กว่าทำเหี้ยอะไรบ้านกูไม่เห็นเร็วเลย
เร็วเพราะว่ากูเก็บเอ็นนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ใช่ไง มันไม่มันช้าไอ้เหี้ยฟาร์มอ่ะมึงไม่รู้เล่นทำเหี้ยอะไรอ่ะโคตรแคมป์ด้วยไอ้สัตว์
เรียบร้อยนกออกไปหนึ่งตัว ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหอยเว้ยเพราะเดี๋ยวกูเล่นของอัดมึงเอง ไปกูไม่ไหวได้ไงวะ ขวานมาอัพขวานมาเอาเอาไปไกลขาเลยเหรอ
ไม่ต้องไปฟาร์มใครวะกูว่ากูไม่ได้โดนฟาร์มนะหัวขวานอ่ะ
กูเพิ่งมาสู้มันเลยด้วยซ้ำกูเลยอึ้งเนี่ยแหละ ไม่เพื่อนก็ฝั่งเนาะไม่ดิเพื่อนไม่ได้อยู่บ้านไม่น่าไม่น่าทำอะไร
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
แล้วมึงเสือกยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยนะมึงบอกว่าแป๊บนึงโอเคเอารับ
<laughs> เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงแต่กูยืนตรงๆอยู่ตรงกลาง
อืม
ชุดเหล็กพอกูกูยัดพอไว้มาแล้ว ค้อนมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
แรงอ่ะคือถ้ามึงก่อเหล็กอะกับดาบเหล็กอะมึงสู้ไม่ไหวนะมึงต้อง enchant อะ enchant สู้
เหรอ
อืม เพราะเมื่อกี้กูใช้ enchant กูมีแค่ดาบไงกับไอ้นี่ไม่มีอะไรเลย สัตว์ แต่คอนออกเกมไปแล้ว Please some please bro someone hack มันถ้ามัน hack ถ้าทีมกู hack จริงๆอ่ะ มันเล่นง่ายกว่านี้เยอะ กูไม่จำเป็นต้องวิ่งไปตีบ้านเลยด้วยซ้ำกูยืนนอนอาบแดด
ปัญญาอ่อนเหี้ย
สบายๆเลย
เอาออกอุ้ย ไงเพื่อน ชอบไหม เก่งไหมเหรอเอาออกโอ้กระจอกไอ้เหี้ย
จะบอกว่าคุณ hack เลยถ้ามึงเล่นโง่อย่างเงี้ยจริงๆ
มันเก่งตรงไหนอ่ะมันมีขนาดมีนกอ่ะยังไอ้นี่เลย